ครับอาการปวดท้องที่เราจะสังเกตได้ว่าเอ๊ะปวดแบบไหน รักษากันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะแยกออกจากการปวดแบบไส้ติ่งก่อนนะครับปวดไส้ติ่งอักเสบเนี่ยจะปวดด้านขวาเป็นหลักนะแต่ก็อาจจะลามไปทั่วบริเวณท้องได้นะครับอาการปวดแบบนี้เนี่ยไม่สัมพันธ์กับ การกินอาหารใดๆทั้งสิ้นนะครับอยู่ๆก็ปวดนะ ถ้ามีไข้ร่วมเนี่ยต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับอันนี้ปวดบริเวณท้องน้อยด้านขวานะครับ แต่ถ้าปวดแบบจุกเสียดนะจุกเสียดแน่นท้องนะครับบริเวณจุกลิ้นปีตรงนี้นะ ร้อนๆอันนี้ปวดจากกรดเกินนะครับ แล้วปวดจากแก๊สในลำไส้เนี่ยก็อย่างเช่น ปวด หลังจากกินอาหารพวก ผักเยอะนะประมาณตีหนึ่งตีสองเริ่มปวดเยอะขึ้นนะครับอันนี้จะปวดนานครับแต่ไม่ไม่ได้เป็นปวดแสบปวดร้อนแต่ว่า ปวดจากแก๊สในลำไส้เนี่ยปวดนานแล้วก็ รู้สึกจะทรมานกว่าเพื่อนเหมือนกันนะครับ ยิ่งต้องคิดมากอะไรเนี่ยก็ยิ่งหายช้านะครับ ยาที่ใช้ในการปวดแต่ละประเภทก็ต่างกันนะครับ อย่างกรณีของปวดไส้ติ่งเนี่ยอันนี้ต้อง ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์นะครับแล้วก็อาจจะมีการผ่าตัดก็ว่ากันไปนะแต่น้อยมากครับไม่ไม่ไม่เปอร์เซ็นต์ไม่เยอะนะครับ ประเภทที่สองก็คือจุกเสียดแน่นท้องร้อนๆอันนี้เกิดจากแก๊สในลำไส้นะครับ อ่าเกิดจากกรดในในกระเพาะอาหารนะครับแต่ถ้าจุกเสียดเป็นลมเนาะแก๊สในลำไส้นะครับ ยาที่ต่างกันก็คือถ้าเป็นกรดเกินร้อนๆเนี่ยก็เป็นพวกโอมิพราโซลนะครับเป็นยาลดกรด ที่ใช้กันเยอะนะครับแต่ถ้าเป็น ขับลมนะจุกเสียดแน่นท้องจากแก๊สนี่ก็แอร์เอ็กหรือไซเมติโคนนะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะ ใช้ร่วมกันได้ทั้งสองตัวไหนๆก็ปวดไปหมดแล้วก็ กินทั้งยาลดกรดแล้วก็ยาขับลมไปด้วยนะครับนะ ถ้าเป็นยาน้ำ สีแดงๆนะเอ็มคามินิทีฟก็ช่วยขับลมนะครับ ถ้าเป็นยาน้ำสีขาวๆก็เป็นพวกอะลัมมิลก็ช่วยลดกรดจุกเสียดร้อนท้องอันนี้ก็โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมติดตามทางวางยา ชาแนลนะครับทาง YouTube วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บนทางเดินจากวันนั้นที่เคยฝันร่วมกันอยู่เคียง สิ่งความบอกไม่ได้แกล้งหลอกแต่มีเราสองคนอย่างนี้ เธอจะใค ที่มั่งมีต่อแต่นี้เรามันเป็นสามเขาเป็นคู่แข่งเข้ามาคองเกี่ยวเกี่ยวใจของเราจากไป ความจริงใจฉันเป็นอาตนจึงแสดงออกมาจากใจ ตัวเราเองไม่มีอะไรที่คอยให้แตกต่างจากเขา เธอจึงมองข้ามไปในเงาทิ้งให้เศร้าบนความฝันเดิม ความประชัยที่เธอระเมียงฉันต้องเสียใจคงว่าเธอ ฉันยังมองเมื่อน้ำตาน้องเออปลอบใจเราทุกวันคนแพ้ น้ำตาน้องเออปลอบใจเราทุกวันคนแพ้ วันและคืนจะบวกใจเก็บความหมายรักเราให้ยาวนานที่เธอเคยบอกฉันยังจำมั่นใจความสำคัญต่อกัน